ชุมชนบ้านใหม่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มีจำนวนประชากรทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน หนึ่งพันสี่สิบห้า คน การประกอบอาชีพของคนในชุมชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำการประมง ประชากรของชุมชนบ้านใหม่จะนับถือศาสนาอิสลามทั้งหมด ซึ่งชุมชนบ้านใหม่มีโต๊ะอิหม่ามเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและผู้นำสูงสุดของคนในชุมชน อิหม่ามคือผู้นำทางศาสนาอิสลามที่มีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตของชาวมุสลิม จะมีบทบาทครอบคลุมไปทั้งหมดตั้งแต่ในเรื่องของการเกิดโดยการกล่าวเสียงอาซานให้กับทารกแรกเกิด เพื่อเป็นการกล่าวคำปฏิญาณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทารกต้องปฏิบัติในอนาคต และเมื่อหนุ่มสาวเข้าสู่วัยของการแต่งงานหรือการนิกะห์ อิหม่ามจะเข้ามามีบทบาทในการรับการนิกะห์ของคู่บ่าวสาว ซึ่งถือเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญก่อนที่มีพิธีแต่งงานจะเริ่มขึ้น รวมไปถึงการตาย เมื่อศพหรือมายัตออกมาจากโรงพยาบาลมาถึงบ้าน อิหม่ามจะมีบทบาทสำคัญในการประกอบพิธีทางศาสนา นอกจากบทบาทหน้าที่หลักของอิหม่ามในการประกอบพิธีทางศาสนา ในเชิงวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย อิหม่ามยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนงานพัฒนาต่างๆของชุมชน หนึ่งในตัวงานที่เห็นได้ชัด นั่นก็คือกลุ่มชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่หมู่ที่หนึ่ง
ดนโรมันบุระประธานอนุรักษ์ที่ได้กิจทำอนุรักษ์นี้เห็นว่ามันตะลี่รับตรงข้าเรากับมันก็ กุ้งปลากับมันก็น้อยไปมากแล้วแต่ที่เราทำอนุรักษ์นี้เราทำเป็นอนุรักษ์โอ้ยปลาพวกปลาชายเลนในกุ้งปลามันเพิ่มขึ้นมาคนรุ่นหลังก็ได้เด็กรุ่นหลังลูกหลานรุ่นหลังมันได้ทำมากินได้ดีกว่าคนรุ่นเราไปตะกี้แล้วนะ พอเราได้ซื้อมันมั่งพอธรรมชาตินี่แต่ว่าให้ธรรมให้ไปธรรมชาติทำลายนี่มันก็ มันพออยู่ได้แต่แต่มนุษย์ทำลายโดยที่ว่าไม่เสริมไม่ใช้ ไม่มาเติมกันเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้กลุ่มอนุรักษ์ก็ได้ประชุมอ่าผมเป็นประธานเลยก็ได้ประชุมชาวบ้านสมาชิกก็เป็นร้อยๆคนนะชาวบ้านมามามาช่วยกันนะ คือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้เลยตอนนี้เพราะว่ามันมันนานมันผ่านมาสี่ปีแล้วคนกลางสำเร็จแล้วอนาคตข้างหน้าก็คิดว่าปลูกป่าชายเลนปลูกป่าของกลางเนี่ยปลูกไปมากเลยก็ ติดต่อหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาปล่อยกุ้งปล่อยปลาลูกหลานต่อไป ได้ทำมากินกันโดยที่ว่าไม่จะแย่งทีจะชิงจะเกะกะกันนะ พอเราทำอนุรักษ์นี้เรามีมาตรการคือถ้าหลักโลบ เราก็ลงมติกัน คือจับเสียค่าปรับกันตามเดี๋ยวลงมติกันนะ คือจับปรับถ้าหลักโลก็ปรับไม่เกินห้าพันบาทแต่ว่าหน่วยงานที่มันทำเองเนี่ยคือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท อ่าเราช่วยกันรักษาทางทางหมู่บ้านเนี่ยอนุรักษ์คือช่วยกันรักษาช่วยกันทำ
แต่เป็นอิหมัมเนี่ย
ซึ่งผู้มีบทบาทสำคัญ
คือต้องไปเป็นหัวเรียวหัวแรงต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่
ในการเข้ามาลดความขัดแย้ง
เมื่อวันก่อนเนี่ย
และสร้างความเข้าใจให้คนในชุมชนมองไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือโต๊ะอิหม่าม
ปลัดกระทรวง พลังงาน กระทรวงพลังงานก็มาเยี่ยมก็ เรียกว่าคือเรา
โดยผ่านการยกอัลกุรอานมาอธิบายให้คนในชุมชนเห็นประโยชน์และความจำเป็นของการมีกลุ่มอนุรักษ์
อิหมัมในด้าน อนุรักษ์ต้อง รับผู้หลักผู้ใหญ่ งานปตท งาน ทุกอย่างเนี่ยคือผมจะ อ่าก็ ชุมชนหรือว่าประธานอนุรักษ์เนี่ยเขาก็ไม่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 จริงไม่ไม่อันเราทำงานรวมกัน
ครับ
คือไม่ว่าหน่วยงานไหนมาเราจะคือต้อนรับด้วยความพร้อมเพรียงกันทุกทุกหน่วยงาน
คือชุมชนบ้านไม้นะบ้านไม้ท่าเสาบ้านเราเนี่ยมันเป็นชุมชนมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมต่างๆในชุมชนไม่ว่ากิจกรรมของมัสยิด มันถามว่ากิจกรรมหลัก
ครับ
กิจกรรมหลักของหมู่บ้านเลยทุกคน จะมีเขาเรียกอะไรจะมีส่วนรวม จะมีส่วนรวมทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็น เยาวชน หรือกลุ่มมัสยิด นะมัสยิดมันตายเยาวชนแต่มัสยิดชุมชนกลุ่มต่างๆ จะพร้อมที่จะเข้ามา
ครับ
มาพัฒนาหรือมาช่วยมารวมมือกันเพื่อจะทำกิจกรรมมันให้มันลุล่วง
ครับ
อย่างเลย ซึ่งอันนี้ ไอการที่ว่าไปพัฒนากลุ่มต่างๆของของศาสนาเนี่ยนะเพราะว่ามันต้องใช้หลักเมื่อกลุ่มเดี๋ยวบางยกตัวอย่างว่า กลุ่มอนุรักษ์ กลุ่มอนุรักษ์ก่อนเนี่ยกลุ่มอนุรักษ์มันจะแตกมันจะเกิดขึ้นได้นะ เกิดขึ้นได้มันต้องมีหลายๆอย่าง หลายๆอย่างที่รวมตัวกันรวมรวมกัน ให้มันเกิดขึ้นนั้นได้เพราะว่ามีทั้งคนชอบและไม่ชอบ
ครับ
แรกๆที่เราก่อตั้งก็คือ อ่าเราประชุมก่อน
ครับ
เราประชุมเราประชุม คณะกรรมการมัสยิดประชุมชาวบ้านเกิดขึ้น โดยที่ว่าประชุมในวันศุกร์เพราะว่าวันศุกร์มันเป็นวัน
ละหมาด
ต้องการอ่าต้องวันวันละหมาดวันเดียวรวมตัวของหัวหน้าครอบครัวทั้งหมด
ครับ ครับ
คือข้าวข้าวไว้ที่ต้องปฏิบัติ
อืม
อ่าละหมาดการทำละหมาดต้องปฏิบัติ
โอเคกลุ่มคนดีจะต้อง ถึงเวลาอะไรเรา
อ่าต้องถึงเวลา
อ่า
ช่วงอายุตรงนั้นคนที่ว่าต้องเข้ามาละหมาดถึงตรงวันนั้นและวันที่เราตั้งกลุ่มทำในเมื่อจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเลยก็คือได้
ครับ
พอลงมือทำมันก็มีนะคนที่ว่า ไม่เห็นด้วย
ครับ
และก็เห็นด้วย
ครับ
ซึ่งทำเพื่อ ในเมื่อเราอยู่ในตรงนี้เราต้องใช้หลักของศาสนาเข้ามาช่วย
ครับ
อย่างไรก็ดี แม้กลุ่มอนุรักษ์จะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ มากมาย ตลอดเส้นทางการเดินทางในระยะเวลา สี่ ปี ทำให้กลุ่มอนุรักษ์มีความเข้มแข็งและดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง หากแต่กระบวนการพัฒนาที่สำคัญที่สุดคือ ปลูกสร้างจิตสำนึก การมีส่วนร่วมโดยผ่านศูนย์อบรมจริยธรรมประจำมัสยิด อิมาดุลดีน
กิจกรรมในการเรียนการสอนในหนึ่งวัน เราจะเรียนหนึ่งสัปดาห์สองวัน คือเสาร์กับอาทิตย์ ช่วงเช้าแปดโมงก็จะเริ่มด้วยกิจกรรม Big Cleaning ให้นักเรียน ร่วมกันทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน แล้วก็ห้องเรียนตั้งแต่แปดโมงถึงแปดโมงสามสิบแล้วก็แปดโมงสามสิบก็จะเริ่มการเข้าแถวหน้าเสาธง ก็มีกิจกรรมหน้าเสาธง มีการต้น เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเข้าห้องเก้าโมงเราก็เริ่มเรียนเก้าโมงเราเริ่มเรียนในช่วงช่วงแรกก็จะเกี่ยวกับเรื่องของหลักศรัทธาแบบนี้เราจะเริ่มจาก ห้องเล็กๆคือห้องเรียนก่อน แล้วก็สู่โรงเรียนที่เราอยู่ร่วมกันตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก และหลังจากนั้นเราก็ขยายไปยังชุมชนได้เข้าร่วมละหมาดแล้วก็เข้าร่วมทำพิธีกรรมร่วมกับชุมชนด้วย
จะเห็นได้ว่ากระบวนการพัฒนาของกลุ่มอนุรักษ์ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบัน มีศาสนาเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่งในการขับเคลื่อนงานพัฒนาให้สามารถก้าวไปข้างหน้าและผลักดันให้ชุมชนบ้านใหม่ มีความเข้มแข็งยั่งยืนผ่านการจัดการตนเองของชุมชน ซึ่งมีหลักจริยธรรมที่นำไปสู่การพัฒนาเป็นสำคัญ